Science in School สนุกคิดวิทย์ในโรงเรียน กบเจ้าสัตว์ตัวเล็กที่เด็กๆรู้จักกันดีด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและเสียงร้องที่ไม่เหมือนใคร แล้วแบบนี้เด็กๆเขาจะรู้กันไหมนะ ว่าทำไมกบถึงอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ
เพราะกบมีพังผืดที่อยู่บนขาสามารถอยู่ในน้ำทั้งในบกได้ครับ
เพราะกบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ เพราะตอนกบเป็นลูกอ๊อดหายใจด้วยเหงื่อค่ะ พอโตขึ้นเราอยู่บนบกก็เลยอยู่ทั้งบนบกและในน้ำค่ะ
ถึงแม้ร่างกายของกบจะแตกต่างกับมนุษย์ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ของเด็กๆเลย แบบนี้พวกเราคงจะได้เห็นสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำเกี่ยวกับกบแน่นอน เพราะฉะนั้นไปพบกับวิจิบอยวิจิเกิร์ลคนเก่งจากโรงเรียน
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดทองเพลงค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วก็โชว์ฝีมือกันได้เลย
แรงบันดาลใจของหนูคือ หนูคิดว่ามีเศษวัสดุต่างๆของทางโรงเรียนที่นำมาจากกิจกรรมต่างๆ หนูเลยคิดว่าเราน่าจะเอาวัสดุพวกนั้นมาทำเป็นกบค่ะ
ผมชอบเสียงร้องของกบครับ และกบเป็นสัตว์ที่น่ารัก ผมก็เลยคิดจะนำมาประดิษฐ์เป็นพี่กบครับ
แรงบันดาลใจของผมคือ จะได้ทำให้ทุกคนเดินขึ้นลงบันไดอย่างมีระเบียบวินัยที่ดีครับ
กบเป็นสัตว์ที่น่ารักและมีประโยชน์ และนำมาทำอาหารได้ พวกเราจึงคิดหาเศษวัสดุเหลือใช้ต่างๆ มาสร้างเป็นพี่กบรักระเบียบค่ะ
พี่กบรักระเบียบของเราเสร็จแล้วค่ะ เมื่อประดิษฐ์เสร็จเราจะนำไปติดตั้งที่บันไดทางขึ้น เมื่อนักเรียนเดินผ่าน ตัวเซ็นเซอร์จะทำงาน และจะมีเสียงเตือน อบอบเด็กดีต้องขึ้นลงบันไดชิดขวามือจ้า
ที่ผมเลือกกบมาทำเป็นพี่กบรักระเบียบ เพราะว่าเวลาที่ฝนจะตก จะมีกบร้องที่อ่างน้ำหน้าโรงเรียนครับ ผมเลยคิดว่าถ้าเราประดิษฐ์กบรักระเบียบขึ้นมา จะทำให้นักเรียนเดินขึ้นบันไดเป็นระเบียบ ไม่เดินชนกันจนเกิดอุบัติเหตุครับ